อันนี้เป็นเจ้าของไร่เพราะว่าเคยไปดูงานที่ไหนนะคะ
อิสราเอล
อิสราเอลนะคะ แล้วก็ใช้ชื่อจากอิสราเอลมาตั้งเป็นไร่เยรีโค เห็นบอกที่นู่นก็ชื่อนี้เหรอ หรือเป็นชื่อเมือง
เมืองนั้นก็
ชื่อเมือง
ใช่เป็นเมืองเยริโค
อ๋อไปดูงานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
แล้วต่อไปจะสร้างบ้านข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้คนพักได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้สาธุ สงสัยต่อไปจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุด เพราะไร่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะเป็นไร่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแหละ
กี่ไร่คะทั้งหมดเนี่ย
20 ไร่ครับ
อ๋อ20 ไร่
300,000 ต้น
300,000 ต้นจะขยายออกไปอีกไหม
พื้นที่หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
อ๋อพื้นที่หมดแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้เอาร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปชมก่อนค่ะ เนี่ยเรามาก็เจ้าของไร่เขาต้อนรับด้วยตัวเขาเองนะคะ แล้วก็นี่เป็นที่แพ็คสำหรับที่เก็บแพ็คของสตรอเบอรี่ส่งมีทั้งปลีกทั้งส่ง นะคะ เนี่ย เขาทำสวยมาก ชื่อไร่เยรีโคนะคะ เนี่ยค่ะป้ายไร่เยรีโค นะคะ เป็นชื่อเมืองของอิสราเอล ที่เจ้าของไร่ได้ไปเรียนรู้งาน นะคะ แล้วนี่ที่เราเดินอยู่นี้นะคะ เป็นสะพานไม้ไผ่ เขาทำเป็นสะพานไม้ไผ่ เดินได้ทั่วไร่เลยค่ะ อีกไม่นานก็จะสร้างบ้านอยู่ข้างบนดอยโดนเนินข้างบนนี้เราก็จะเดินจะเห็นแนวนั่นก็คือสะพานไม้ไผ่พาเดินขึ้นไปนะคะ จนไปถึงแนวข้างบนนั้น นั่นแหละค่ะ ขายเมื่อกี้ถังละ300แต่เราซื้อมาจากข้างทาง เมื่อครู่นี่ก่อนจะมาถึงที่นี่แพง นะคะ50 บาทได้นิดเดียว แต่ทีนี้ถังละ300ได้เต็มถังเลยค่ะเนี่ยค่ะไร่ของเขาจะไปตามเนินเขานี้เลย ไปสุดนี้เลย นะคะ ไอ้ที่เห็นเขียนไว้นั่นบอกว่าถ้าเธอเหงาก็มากอดเขา ที่ปางอุ๋งนะคะนี่ที่นี่คือปางอุ๋งนะคะ ที่เนี่ย เรียกว่าปางอุ๋งแล้วนะคะ เห็นไหมคะเห็นตัวหนังสือใหญ่ๆข้างหน้าไหม ถ้าเธอเหงาก็มากอดเขาคือภูเขานั่นแหละค่ะ ที่ปางอุ๋ง นะคะ สะพานไม้ไผ่นี่จะดังเอ็ดอาร์ตหน่อยแล้วก็เดินก็อยู่จะเป็นยุบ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 ไปตามทางนิดนึง นะคะ นิดนึง เพื่อนไปถึงโน่นแล้วโน่น ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว นะคะใครมีโอกาสมานะคะ ถ้าตอนเช้าคงจะสวยมากกว่านี้ เพราะแค่นี้ก็สวยมากแล้ว
ถ้าเธอเหงามันมองไม่เห็นวะ
มันเหมือนอันนี้ อ๋อเสามันเป็นปูนอยู่แต่มันยวบยวบน่ากลัวนะ
เสาปูนจะโครงเหล็ก
เออแต่มันเดินเหมือนน่ากลัวนะ
โครงเคง
เออ แต่ก็โอเคก็คงจะแข็งแรงของเขา
คุณแม่หันหน้ามาหน่อยครับ คุณเบลหันหน้ามาหน่อยครับ
สามีหันหน้าดิ มาไปอ๋อไปยืนด้วยกัน
เลยค่ะกลางเลยค่ะ เอา พาโนนะ
ฮะนาโนเหรอ
อันนี้ค่ะ
ไม่เป็นนะ
เออไม่เป็นก็ธรรมดาก็ได้ค่ะ
มีโอกาสมานะคะ โอเคจบลงที่คนนำเที่ยว